สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ กับครูจอยอุไรวรรณทั่วจบค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอเรื่องการแก้ปัญหาจากสำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกันค่ะ
โจทย์ปัญหาการบวกลบระคนตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนกัน แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนการแก้โจทย์ปัญหาการบวกกับโจทย์ปัญหาการลบกันก่อนนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ หรือโจทย์ปัญหาใดๆก็ตาม เราจะใช้หลักการแก้โจทย์ปัญหาที่ว่าจะต้องวิเคราะห์โจทย์และแปลความหมายจากโจทย์ปัญหาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วหาคำตอบ ดังตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบต่อไปนี้ครับ ร้านค้ามีน้ำปลาหกร้อยห้าสิบขวด ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย ขวด ขายไป เจ็ดร้อยแปดสิบ ขวด ร้านค้าจะเหลือน้ำปลาอยู่กี่ขวด เด็กๆช่วยอาแปะหาคำตอบหน่อยสิจ้า ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกมาคือจำนวนน้ำปลาที่มีหกร้อยห้าสิบขวดจำนวนน้ำปลาที่ซื้อมาเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย ขวด และจำนวนน้ำปลาที่ขายไป เจ็ดร้อยแปดสิบ ขวด และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือร้านค้ามีน้ำปลาเหลือกี่ขวด ในโจทย์ข้อนี้จากจำนวนน้ำปลาที่มีอยู่เดิมเมื่อซื้อน้ำปลามาเพิ่มทำให้มีจำนวนน้ำปลามากขึ้นจึงต้องใช้วิธีการบวกเพื่อหาจำนวนน้ำปลาที่มีทั้งหมดและเมื่อร้านค้าขายน้ำปลาไปทำให้จำนวนน้ำปลาลดลงเราจึงใช้วิธีการลบเพื่อหาจำนวนน้ำปลาที่เหลือซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือวงเล็บเปิดหกร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งพันสองร้อย วงเล็บปิดลบด้วย เจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนน้ำปลาที่ร้านค้ามีอยู่เดิมหกร้อยห้าสิบขวดและจำนวนน้ำปลาที่ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย ขวด ทำให้เราสามารถหาจำนวนน้ำปลาทั้งหมดได้ โดยนำจำนวนน้ำปลาที่มีอยู่เดิมบวกจำนวนน้ำปลาที่ซื้อมาเพิ่มจะได้หกร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งพันสองร้อย ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ห้าสิบ บวกศูนย์สิบ เท่ากับห้าสิบ ใส่ห้าในหลักสิบ หกร้อย บวกสองร้อย เท่ากับแปดร้อย ใส่แปดในหลักร้อย หนึ่งพัน บวกศูนย์พัน เท่ากับหนึ่งพัน ใส่หนึ่งในหลักพัน ดังนั้นมีน้ำปลาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ขวด และเมื่อเราจะหาว่าเหลือน้ำปลากี่ขวด โจทย์ก็บอกจำนวนน้ำปลาที่ขายไปให้เราแล้วคือ เจ็ดร้อยแปดสิบ ขวด ดังนั้นจากจำนวนน้ำปลาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ขวด จึงต้องนำมาลบด้วยจำนวนน้ำปลาที่ขายไปได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลบด้วย เจ็ดร้อยแปดสิบ ศูนย์ ลบด้วยศูนย์ เท่ากับศูนย์ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ห้าสิบ ลบด้วยแปดสิบ ไม่ได้ จึงต้องกระจาย แปดร้อย มา หนึ่งร้อย เป็น สิบห้าสิบ สิบห้าสิบ ลบด้วย แปดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ ใส่เจ็ดในหลักสิบ แปดร้อย กระจายไปหลักสิบ หนึ่งร้อย เหลือ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ลบด้วย เจ็ดร้อย เท่ากับ ศูนย์ร้อย ใส่ศูนย์ในหลักร้อย หนึ่งพัน ลบด้วย ศูนย์พัน เท่ากับ หนึ่งพัน ใส่หนึ่งในหลักพัน ดังนั้นร้านค้าเหลือน้ำปลาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ขวด
วันแรกแม่ค้าขายผลไม้ได้เงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท วันที่สองขายได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท วันที่สามขายได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท รวมสามวัน แม่ค้าขายผลไม้ได้เงินกี่บาท
ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกมาคือจำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ได้วันแรก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท จำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ได้วันที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท และจำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ได้วันที่สาม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนเงินทั้งหมดที่แม่ค้าขายผลไม้ได้ในโจทย์ข้อนี้จำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ในวันที่หนึ่งเมื่อรวมกับจำนวนเงินที่ขายผลไม้ในวันที่สองจำนวนจะเพิ่มขึ้น จึงใช้วิธีการบวกในการหาจำนวนเงินสองวันแรกและเมื่อนำจำนวนเงินของสองวันแรกไปรวมกับจำนวนเงินที่ขายผลไม้ในวันที่สามก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกจึงใช้วิธีการบวกในการหาจำนวนเงินทั้งหมดซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือวงเล็บเปิด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง วงเล็บปิดบวกด้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ได้ในวันแรก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท และจำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ได้ในวันที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย ร้อยสามสิบสอง บาท ทำให้เราสามารถหาจำนวนเงินที่แม่ค้าขายผลไม้ได้ในสองวัน โดยนำจำนวนเงินที่ขายในวันแรกบวกจำนวนเงินที่ขายในวันที่สองจะได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง แปด บวก สอง เท่ากับ สิบ หรือ หนึ่ง สิบ กับ ศูนย์ หน่วย ใส่ ศูนย์ ในหลักหน่วยทด หนึ่ง ในหลักสิบ ห้าสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ แปดสิบ รวมกับที่ทดมา หนึ่ง สิบ เป็น เก้าสิบ ใส่ เก้า ในหลักสิบ หนึ่งร้อย บวก แปดร้อย เท่ากับ เก้าร้อย ใส่ เก้า ในหลักร้อย สองพัน บวก หนึ่งพัน เท่ากับ สามพัน ใส่ สาม ในหลักพัน ดังนั้น สอง วันขายผลไม้ได้เงิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเมื่อเราจะหาว่ารวม สาม วันขายผลไม้ได้เงินกี่บาท โจทย์ก็บอกจำนวนเงินที่ขายได้ในวันที่สามมาให้เราแล้ว คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ดังนั้นจากจำนวนเงินที่ขายผลไม้ได้ในสองวัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จึงต้องนำมาบวกด้วยจำนวนเงินที่ขายผลไม้ได้ในวันที่สามได้เป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวก สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ศูนย์ บวก หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ในหลักหน่วย เก้าสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ สิบสามสิบ หรือ หนึ่งร้อย กับ สามสิบ ใส่ สาม ในหลักสิบ ทด หนึ่ง ในหลักร้อย เก้าร้อย บวก ห้าร้อย เท่ากับ สิบสี่ร้อย รวมกับที่ทดมา หนึ่งร้อย เป็น สิบห้าร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ใส่ ห้า ในหลักร้อย ทด หนึ่ง ในหลักพัน สามพัน บวก สองพัน เท่ากับ ห้าพัน รวมกับที่ทดมา หนึ่งพัน เป็น หกพัน ใส่ หก ในหลักพัน ดังนั้นรวม สาม วันแม่ค้าขายผลไม้ได้เงิน หกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท
แม่มีเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จ่ายค่าเทอมพลอย สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายค่าน้ำและค่าไฟ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท แม่เหลือเงินกี่บาท
ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกมาคือจำนวนเงินที่แม่มี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จำนวนเงินค่าเทอมพลอย สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท และจำนวนเงินค่าน้ำค่าไฟ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนเงินที่แม่เหลือ ในโจทย์ข้อนี้ก่อนอื่นเราต้องหาจำนวนเงินที่แม่เหลือหลังจ่ายค่าเทอม โดยนำจำนวนเงินที่แม่มีลบด้วยจำนวนเงินค่าเทอมพลอยเมื่อได้จำนวนเงินที่เหลือหลังจ่ายค่าเทอมพลอยแล้ว ก็นำมาลบด้วยจำนวนเงินค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบด้วย สาม พันห้าร้อยสี่สิบ วงเล็บปิด ลบด้วย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับจากสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนเงินที่แม่มี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจำนวนเงินค่าเทอมพลอย สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ทำให้เราสามารถหาจำนวนเงินที่เหลือหลังจ่ายค่าเทอม โดยนำจำนวนเงินที่แม่มี ลบด้วยจำนวนเงินที่เหลือหลังจ่ายค่าเทอม จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบ สามพันห้าร้อยสี่สิบ ศูนย์ ลบด้วยศูนย์ เท่ากับศูนย์ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ศูนย์ สิบ ลบด้วย สี่สิบ ไม่ได้จึงต้องกระจายศูนย์ร้อยแต่กระจายไม่ได้จึงต้องกระจาย สี่พัน มา หนึ่งพัน ทำให้ สี่พัน เหลือ สามพัน กระจาย สิบร้อย มา หนึ่งร้อย หรือ สิบ สิบ ทำให้ สิบร้อย เหลือ เก้าร้อย หนึ่งร้อย เป็น สิบ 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 ลบด้วย สี่สิบ เท่ากับ หกสิบ ใส่ หก ในหลักสิบ เก้าร้อย ลบด้วย ห้าร้อย เท่ากับ สี่ร้อย ใส่ สี่ ในหลักร้อย สามพัน ลบด้วย สามพัน เท่ากับ ศูนย์พัน ใส่ ศูนย์ ในหลักพัน หนึ่งหมื่น ไม่มีจำนวนใดมาลบด้วยเท่ากับ หนึ่งหมื่น ใส่ หนึ่ง ในหลักหมื่น ดังนั้นแม่เหลือเงินหลังจ่ายค่าเทอม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาท และเมื่อเราจะหาว่าแม่เหลือเงินกี่บาท โจทย์ก็บอกจำนวนเงินค่าน้ำค่าไฟมาให้เราแล้วคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ดังนั้นจากจำนวนเงินที่แม่เหลือหลังจ่ายค่าเทอม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบ บาท จึงต้องนำมาลบด้วยจำนวนค่าน้ำค่าไฟได้เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบ ลบด้วย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ครับน้องๆ ถูกต้องครับ ดังนั้นแม่เหลือเงิน แปดพันสี่ บาทนั่นเองครับ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยครับ ที่ช่วยพลอยเติมประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบจนสมบูรณ์ แต่โจทย์ข้อนี้เราสามารถหาคำตอบได้อีกวิธีหนึ่งก็คือนำค่าเทอมมารวมกับค่าน้ำและค่าไฟ แล้วจึงนำมาลบกับจำนวนเงินที่แม่มี ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบด้วยวงเล็บเปิด สามพันห้าร้อยสี่สิบ บวก สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก วงเล็บปิดเท่ากับเท่าไหร่ นำค่าเทอมบวกค่าน้ำและค่าไฟ สามพันห้าร้อยสี่สิบ บวก สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท หาว่าแม่เหลือเงินกี่บาท โดยนำจำนวนเงินที่แม่มีลบด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบด้วย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เท่ากับ แปดพันสี่ บาท น้องๆก็จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะหาคำตอบด้วยวิธีใดๆก็ตาม ก็เราก็จะได้คำตอบเท่ากันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ โจทย์ปัญหาการบวกลบระคนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เพื่อนๆอย่าลืมฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นักเรียนก็พอจะเข้าใจการแก้โจทย์ปัญหากันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมในการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในชั่วโมงที่ห้า ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่สิบเก้า หน้าที่เก้าสิบห้านะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ต่อมาเป็นชั่วโมงที่หกนะคะ ยังเป็นแบบฝึกหัดที่สิบเก้านะคะ หน้าที่เก้าสิบห้านะคะ ให้นักเรียนทำข้อสี่และข้อห้าค่ะ ต่อมาเป็นชั่วโมงที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนทำข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปดนะคะ ในหน้าที่เก้าสิบหกนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดได้เลยนะคะ ค่ะ ชั่วโมงที่แปดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่สิบหก ข้อหนึ่งใหญ่ ข้อสองใหญ่นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับชั่วโมงที่เก้านะคะ ให้นักเรียนทำข้อสามใหญ่ สี่ใหญ่นะคะ ในแบบฝึกหัดที่สิบหกนะคะ หน้าที่แปดสิบหกถึงแปดสิบแปดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ สำหรับชั่วโมงที่สิบนะคะ ให้นักเรียนทำข้อห้าใหญ่กับข้อหกใหญ่นะคะ ในหน้าที่แปดสิบแปดถึงเก้าสิบค่ะ ทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ